เออ เออ มา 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 เรียบร้อยละ ไอ้นี่ชะตาขาดละ ไอ้นี่ชะตาขาดละ เออ มาครับทุกคนครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Garen ฮะ ตัวละครที่ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ว่าจะตัวไหนมาจะเล่นยากแค่ไหนนะ ตัวนี้รับจบหมดครับทุกคน เออ เฮ้ย เฮ้ย โอเค อืม เออ สวย สวยแล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อู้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  อือ อืม อุ้ย โอเค <laughs> เมื่อกี้ไม่น่าเลย เฮ้ย อือหือ เอาเอาเอา อื้อหือ โดนขัด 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 โอ้ ไม่งั้นได้หมดเลยนะเนี่ย โอเค โอ้ ไม่งั้นได้หมดนะเนี่ย อุ้ย สวย เรียบร้อยละ ไอ้นี่ชะตาขาดละ ไอ้นี่ชะตาขาดละ เอ้ย มันบังอาจ มันบังอาจไม่ให้เราไปอ่ะ เออ <laughs> ไอ้นี่ชะตาขาดบอกเลย เฮ้ย สวยเลย <laughs> สวยเลยครับผม เอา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  เออ โอ้โห ชุดเดียวนะเนี่ย ชุดเดียวนะเนี่ย ไปก็ได้จ้า ไปก็ได้ ไปก็ได้ ไปแล้วครับ อื้อหือ นี่ <laughs> โอเค เอาป้อมไปเลยพี่ <laughs> มันเกินไป ห้าตัวนะเนี่ย เฮ้ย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 ผมไป ผมไป โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห แรงมาก เอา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  อือ ห่วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ผมไป ผมไป เรียบร้อยละ ถึงค่าละ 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 เออ บอกเลยว่าถึงค่าละ ไปจ้า เอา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  เฮ้ย โอ้โห ขอโทษจริงๆ เอา มันรู้หรือเปล่านี่ มันรู้หรือเปล่านี่ มันรู้หรือเปล่า มันรู้หรือเปล่า <laughs> เออ เออ มา มา อุ้ย เอา เฮ้ย เออ <laughs> แล้วก็ไปทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยไปแจกซะแล้ว เฮ้ย มา ผมมา เฮ้ย อือหือ โอเค ผมมา ผมบอกแล้วผมมา เออ <laughs> แค่ คิว และ อี ครับทุกคน เออ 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 ความแตกแล้วครับ โอเค มาแล้ว มาแล้วทุกคน อืม โชคดีไปนะ โชคดีไปนะ อ้าวโห เกินไปพี่ เฮ้ย โอเค โอเค ไปครับ ไปครับ นี่ไง นี่ไง สวย อ๋อ จบเกมเลยหรือเปล่าครับ จังหวะนี้จบเกมเลยหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห มา เอา ไอ้เจส ไอ้เจสดวง ดวงถึงคาด ไอ้เจส เจสดวงถึงคาด <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยดี แล้ว โอ้โห เลือดเต็ม เออ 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 มา ทันไหม ทันด้วยครับผม เอ้า โอ้โห แม่ มันเกินไปหรือเปล่า โอ้โห มันเกินไปหรือเปล่าทุกคน โอ้โห โอ้แต่เลนล่างเรายับอยู่เหมือนกันนะ จิดูก็ยังไม่ ยังไม่ยอมนะ โอเค เออ เอาป้อม เอาป้อมครับ เอาป้อมครับ เออ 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 มา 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 มาเลยครับ มาเลยครับผม อุ้ย อุ้ย เกินไปหรือเปล่าพี่ เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า เออ โอเค มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า <laughs> โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ก็โอ้โห สิบสองเก้ากันเลยทีเดียวนะฮะ สิบสองเก้ากันเลยที เดียวนะครับผม เออ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ